สนับสนุนโดย Gigabyte Thermaltake ที ที อี Sport และ Deva Natural
กลับมาพบกันอีกแล้วครับ วันนี้เรามีของใหญ่จากทาง Thermaltake ตัวนี้ครับเป็น PC Case ในไซส์ขนาด Cube Case นั่นเองนะครับ ก็แน่นอนรองรับ motherboard ขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ ขนาด E A T X ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า Core X เก้า ครับ โดยรุ่น Core X เก้า เนี่ยเป็นหนึ่งนะครับในรุ่นพี่ของซีรีส์ Core X นะครับ ก็เมื่อปีที่แล้วนะครับจะมีการออกสินค้ามา PC Case นะครับในตระกูล Core ก็จะมี Core วี หนึ่ง วี สอง ต่างๆนะครับ จนไปถึง Core รุ่นใหญ่ ตัวนี้ครับเป็นเหมือนคล้ายๆ รุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกที่จะเป็นเคสแนวนอนก็คือ Core X นะครับ ก็จะมี Core เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง และตัวนี้เป็น เอ็กซ์ เก้า นั่นเอง ก็เป็นเคสอย่างที่บอกไปแล้วว่าเป็นเคสในรูปแบบ Cube Case นะครับ เป็นทรงลูกบาศก์นะฮะรองรับเมนบอร์ดขนาดใหญ่ E A T X นะครับ ใหญ่สุด แล้วก็รองลงมาได้ทั้งหมดเลยนะครับ ทุกขนาดทุกไซส์ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมารื้อพร้อมกับประกอบให้ดูส่วนต่างๆกันว่าสามารถติดตั้งได้จุดไหนบ้าง และการติดตั้งของเขาสามารถจะติดตั้งส่วนไหนโยกย้ายส่วนไหนได้บ้างนะครับ เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นเคสที่ต้องเรียกได้ว่า ดี ไอ วาย ได้หลายอย่างนะครับ โอเค นิดนึงในเรื่องของน้ำหนักของเขา ตัวนี้นะครับน้ำหนัก สิบเจ็ด กิโลกรัมด้วยกันนะฮะถือว่าหนักเลยทีเดียว เพราะว่าตัวโครงสร้างของเขาเป็นเหล็กทั้งหมดนะครับ เรามาเริ่มจากตัวด้านหน้ากันนะฮะ ตรงด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบตะแกรงทั้งหมดนะฮะ โดยที่จะมีโลโก้ของ Thermaltake อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็มีช่องของ Drive Bay ห้าจุดสองห้า สาม ช่องด้วยกัน โดยส่วนของช่อง Drive Bay เนี้ยเมื่อเราไม่ได้ใช้งานเนี่ยสามารถจะถอดช่องด้านในของเขานะครับ เพื่อติดตั้งพัดลมเพิ่มเติมส่วนของด้านหน้าได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราแกะด้านหน้าให้ดูกัน นี่ฮะ ด้านหน้า ด้านหน้านี้เขาจะมีพัดลมมาให้ด้วยหนึ่งตัวนะครับ ขนาด สองร้อยมิลลิเมตร ซึ่งถ้าเราจะติดตั้งเพิ่มเติมอีกหนึ่งตัว เราต้องดึง สาม ไดเบย์นะครับ สาม ช่องเนี่ยออกนะฮะ เพื่อติดตั้งขนาด สองร้อยมิลลิเมตรอีกหนึ่งตัว โดยด้านหน้าเนี่ยยังติดตั้งพัดลมขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ และ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรจะติดตั้งทั้งหมด สาม ตัว หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรได้ สอง ตัวด้วยกัน ต่อมาครับส่วนของช่องการใช้งานด้านหน้าตรงนี้นะฮะจะเป็นปุ่มเปิดเครื่องนะครับข้างบนก็เป็นไฟแสดงสถานะถัดลงมาก็เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับโดย สามจุดศูนย์ จะให้มาตรงนี้แล้วก็ด้านล่างนะครับ ต่อมาก็เป็นในส่วนของช่องต่อไมค์แล้วก็หูฟังนะฮะ ด้านล่างก็เป็นปุ่ม Reset นั่นเอง โดยส่วนนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันสามารถแกะออกมาได้นะครับเพื่อมาติดตั้งฝั่งนี้ นะฮะ จะยกย้ายได้หมดเลยทั้งสองฝั่งเพราะว่าการใช้งานของเคสเนี่ยสามารถใช้ด้านซ้ายและด้านขวาด้านใดก็ได้นะครับและด้านในเนี่ยก็สามารถจัดวางได้ซ้ายและขวาด้านใดก็ได้เช่นกันนะฮะ ทีนี้เรามาดูส่วนของ ด้านข้างกันต่อ ไหนๆเปิดมาฝั่งนี้แล้ว ด้านข้างฝั่งนี้จะเห็นว่าเป็นฝาใสเลยนะครับก็เป็นด้านการใช้งานนั่นเองหรือว่าเพื่อนๆจะใช้ฝั่งด้านหลังผมนี้ก็ได้นะ ก็สามารถใช้งานได้เช่นกัน โดยเดี๋ยวเราเปิดฝาข้างมาดูก่อน นี่ฮะลักษณะฝาข้างก็จะเป็นแบบฝาใสนะ เปิดออกมาก็จะเห็นถึงช่องการใช้งานที่เรียกได้ว่า กว้างขวางเลยนะครับ โดยเราจะข้ามไปก่อนเราจะไปดูรอบนอกกันก่อนก่อนที่จะเข้าไปข้างใน สิบเจ็ดกิโล หนักใช้ได้ ฝั่งนี้ครับจะเป็น ช่องนะครับเป็นรูช่องด้านบนด้านล่างจะแบ่งส่วนของตัวเคสที่จะเป็นเหมือนสองชั้นนะครับก็คือชั้นด้านล่างและชั้นด้านบนของเมนบอร์ดนั่นเอง นะฮะ นี่ครับ ด้านในก็จะเป็น แผ่นกรองฝุ่นที่เป็นแบบแม่เหล็กนะฮะสามารถถอดเช็ดล้างได้ โดยที่เห็นอย่างนี้ จะเห็นด้านในแล้วนะ ด้านบนนะครับก็เหมือนกันเหมือนด้านข้างเมื่อกี้ แต่ด้านบนเนี่ยจะเป็นแบบ เล็กกว่า มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังเนี่ย การใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะ อย่างที่บอกไว้ว่ามันสามารถ ใช้ด้านซ้ายด้านขวาก็ได้นะครับ power supply เนี่ยก็สามารถติดตั้งฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ก็ได้ อ่าอันนี้ชุดบันเดิล โดยช่องที่เราไม่ได้ใช้งานเนี่ยเราสามารถติดตั้งพัดลมได้นะครับขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรหรือ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตร หนึ่งตัวนะครับเขาจะมีสล็อตมาให้อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นช่องของ พี ซี ไอ มีแปดช่องทั้งหมดนะฮะ พัดลมด้านหลังเป่าออก ใช้งานได้ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ และ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรอย่างใดอย่างหนึ่งครับ แล้วก็ช่องสำหรับลอดสายไฟให้มันสองช่อง อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจของเคสตัวนี้ครับ เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นเลยตั้งแต่ซีรีส์ Core V แต่ก่อนที่เราเคยทำการรีวิวไปแล้ว คือการเชื่อมต่อแบบ สอง ชั้น Core X เก้า Core X หนึ่ง และ Core X สอง ก็ทำได้เช่นกันครับ โดยตัวนี้ อย่างที่บอกขนาดนี้แล้วเนี่ย ถ้า Core X เก้า อีกตัวหนึ่งมาวาง สอง ชั้นเนี่ยก็จะ ตีเป็นประมาณนี้ได้เลย ถือว่าใหญ่ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ โดยการเชื่อมต่อ สอง ชั้นของเขาเนี่ยเขาจะมีเขี้ยวล็อกอยู่ด้านล่างนะครับ และด้านบนให้น็อตเนี่ยยึดเข้าหากัน โดยด้านล่างเนี่ยอ่ะเราไหลมาดูด้านล่างกันต่อ ด้านล่างเมื่อติดตั้ง สอง ชั้นนะครับ จะมีแถบตรงนี้ นะฮะ ที่สามารถขันน็อตออกได้ ลอดระหว่างสายไฟหรือว่าสายยางชุดน้ำต่างๆนะครับ เพื่อให้ใช้งานร่วมกันชั้นบนและชั้นล่างนะฮะ ตรงนี้ก็มีแผ่นกรองฝุ่นมาให้ สอง ชุด ฐานการยึดของเขาก็จะเป็นแบบโฟมนะฮะ ไม่ได้เป็นยางนะ เป็นโฟม กันลื่น ต่อมาอีกหนึ่งไฮไลท์ งงไหมมันคือส่วนของด้านบนนะครับ ส่วนของด้านบนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์เลยนะครับ เมื่อเราใช้งาน สอง ชั้น เราสามารถถอดออกมาได้นะฮะหรือว่าเราใช้งานเพียงแค่ชั้นเดียว ตรงนี้ครับสามารถติดตั้งพัดลมขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรได้ แปด ตัวด้วยกันฝั่งละ สี่ ตัว หรือว่าขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรก็ติดตั้งได้ทั้งหมด หก ตัว ฝั่งละ สาม ตัว และขนาด สองร้อยมิลลิเมตรติดตั้งได้ สอง ตัวครับ ก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียว หรือว่าเพื่อนๆมีงบอยากทำชุดน้ำติดตั้งหม้อน้ำ สี่ ตอน สาม ตอน ติดตั้งเลยครับ ได้สบายๆ โดยด้านบนนี้ก็ สามารถถอดออกมาได้นะ นี่เดี๋ยวเราถอดให้ดู ออกมาแล้วลักษณะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ โดยเขาจะมีบอกไว้นะครับ สลักเป็นตัวเลขบอกไว้ว่า สิบสอง สิบสี่ หรือว่า ยี่สิบ ก็คือขนาดของพัดลมนั่นเอง ให้เราติดตั้งตามรูที่ เขาได้บอกไว้ อ่ะ ต่อมาถึงด้านใน ด้านในครับ ต้องบอกว่ามองฝั่งไหนก็ได้ เพราะว่ามันโล่งหมดเลยนะฮะ ด้านในเนี่ย อย่างที่บอกเมนบอร์ดสามารถติดตั้งได้ขนาดใหญ่สุดคือ E A T X นะครับ โดยที่เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถติดตั้งบอร์ดได้ง่ายๆ โดยการขันออกมา หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะ ดี ไอ วาย เลื่อนส่วนของการใช้งาน ไปวางไว้จุดอื่นก็ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าเขาจะมีรูมาให้ทุกส่วนเลย นี่ฮะ ตัวถาดสามารถเอาออกมาได้ ปุ๊บ ก็ติดตั้งเป็นบอร์ดได้ส่วนนี้ และด้านล่างครับ ตรงนี้ด้านใต้ของเขา เขาจะมีฟีเจอร์อย่างหนึ่งครับ ก็คือ เมื่อเวลาใช้งานส่วนของพัดลมด้านข้างเคสเนี่ย มันจะต้องสละส่วนของไดเบขนาด สามจุดห้า ไปนะครับ เวลาเราใช้เพียง เอส เอส ดี เนี่ยเพียงแค่ หนึ่ง ตัวหรือ สอง ตัวนะครับ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ สามจุดห้า หนึ่ง ตัวเนี่ยสามารถมาติดตั้งด้านใต้นี้ได้นะฮะ โดยเขาจะมีสลักมาให้อยู่ ต่อมา ให้ดูส่วนของติดตั้ง power supply ก่อน โล่งๆเลยฮะ โดยด้านใต้เนี้ยเขายังบอกไว้อีกว่าสามารถติดตั้งพัดลมเพิ่มเติมได้อีกนะฮะ ถือว่าสุดๆเลย มาดูส่วนตรงนี้ครับอีกนิดนึง ก็เป็นส่วนของการติดตั้ง power supply นะฮะ ช่องกว้างเลย หรือว่าเพื่อนๆจะเอาส่วนเนี้ย ส่วนที่มันเป็นบล็อกบล็อกสองบล็อกเนี้ย มาไว้ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ติดตั้ง power supply ฝั่งนี้ ทีนี้เรามาดูส่วนไฮไลท์ของเขาจุดนี้ อีกหนึ่งส่วน ตรงนี้ครับ เป็นช่องสำหรับการติดตั้งไดเบขนาด สามจุดห้า หก ตัวด้วยกันนะครับ เป็นแบ่งเป็นสองชุดนะ ชุดละสามตัว โดยส่วนนี้เนี่ยเราสามารถแกะออกได้เมื่อเราไม่ได้ใช้งาน เดี๋ยวแกะให้ดู โดยเมื่อเราไม่ใช้งานเนี่ย มันก็จะเป็นช่องโล่งใช่ไหม ทีนี้ทาง Thermaltake ครับ ซีรีส์นี้ เขาสามารถปรับเปลี่ยนได้ อ่ะ อันนี้คือลักษณะของช่องการใช้งานของเขา Thermaltake ครับ เขามีลูกเล่นมา เวลาเพื่อนๆจะติดตั้งพัดลมเพิ่มเติมส่วนของด้านข้าง ในการดูดลมเข้า มันจะมีฐานตัวล่างครับ นี่ ล็อกอยู่ ตัวนี้ครับ และใช้น็อตตัวเดิม ที่เราขันออกมาเมื่อกี้ ขันยึดเข้าไปติดลักษณะนี้ มันจะเป็นการติดตั้งพัดลมนะฮะ โดยที่สองฝั่งนี้จะใช้เหมือนกัน ก็ฝั่งละสอง สอง ก็รวมเป็นสี่นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวตอนท้ายเราจะมาติดตั้งให้ดูอีกทีหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งที่จะบอกเพิ่มเติมนะครับ กับไอตัวขาล็อกเนี้ย ถ้าเพื่อนๆจะไม่ใช้ไดเบ สามจุดห้า เนี่ย ก็สามารถติดตั้งพัดลมได้ แต่ถ้าเพื่อนๆจะติดตั้งพัดลมนะครับ ช่องไดเบ สามจุดห้า จะติดตั้งไม่ได้ ก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง นั่นเอง โอเค ก็ประมาณนี้ ทั้งหมดที่เราเลือกออกมา ซึ่งเดี๋ยววันนี้ครับ เราจะมาติดตั้งประกอบให้ดูกันเลยนะครับ ทั้งส่วนของเมนบอร์ด ชุดน้ำ และพัดลมนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ของเรากัน มาแล้วครับ มาเยอะเลย ตัวบอร์ดครับ เราใช้ Gigabyte นะครับ นี่เลย แซด เก้า เจ็ด เอ็กซ์ Gaming จี วัน Wi-Fi บี เค นะตัวย่อ บี เค เพื่อนๆก็คงเคยได้ยินแล้วนะครับ ตัวนี้ก็มีการทดสอบในเรื่องของการใช้งานมาเป็นเวลาหลายชั่วโมงนะครับ ก่อนมาถึงมือเรา บี เค ก็ย่อมาจาก Black Edition นั่นเอง โอเค นี่คือหนึ่งตัวของเมนบอร์ด ต่อมาชุดน้ำครับ ใช้ Water Cooling สามจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ของ ที ที หรือว่า Thermaltake นะครับ แล้วก็ เอส เอส ดี ตัวนี้ใช้ของ เอ เอ็ม ดี ครับ สองร้อยสี่สิบ จิก Commander เอฟ เอ็กซ์ แน่นอนครับพัดลมเยอะก็ต้องใช้ตัวนี้มาช่วยนะครับ เพราะตัวนี้เนี่ยสามารถต่อแยกได้ถึง สิบ ตัวด้วยกัน แล้วก็พัดลมลูน่าครับ สีแดงแล้วก็สีขาว สอง ตัวขนาด สิบสองเซนติเมตรลูน่าสิบสอง นั่นเอง ก็มีกี่ตัวก็นับเอานะฮะ ส่วน สอง ตัวล่างนี้จะเป็นขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะครับ สอง ตัว แล้วก็ กราฟิกการ์ดตัวนี้ Galax GeForce จี ที เอ็กซ์ เก้าเจ็ดศูนย์ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการติดตั้งเมนบอร์ดกันก่อนนะครับ ก็เริ่มจากการติดตั้งเมนบอร์ดนะครับ อย่างที่บอกไว้แล้วว่าการติดตั้งเมนบอร์ดเนี่ยมันค่อนข้างจะง่าย เพราะว่ามันเป็นถาดออกมาเลย แล้ว เราสามารถ ติดตั้งพัดลมหรือติดตั้งส่วนอื่นได้ก่อนนะครับ นี่ฮะ ติดตั้งเมนบอร์ด ก็ นี่ขนาดไซส์ใหญ่แล้วนะ ก็ยังเหลืออยู่ อีกส่วนหนึ่งครับที่เราข้ามไปนะฮะ มันคือส่วนของ อ่า power supply นะครับ โดยตัว power supply เนี่ยเรา ยังไม่ได้เอามันออกมาเลย เรามาติดตั้งตัวบอร์ดให้เสร็จก่อน ต่อมาครับ จริงๆแล้วเนี่ยแล้วแต่คนจะถนัดนะว่าจะติดตั้งส่วนไหนก่อน แต่ทีนี้ผมด้วยความรวดเร็วเพราะว่าประกอบให้ดูก็จะเริ่มติดตั้งจากส่วน accessory ก่อนนะครับ ก็เริ่มจากตัวพัดลม ติดตั้งฐานลงไปก่อน อ่า พอพัดลมเสร็จเนี่ยก็จะค่อยไปติดตั้งส่วนของ power supply ที่ไม่ค่อยซีเรียสเพราะว่ามันสามารถเก็บสายได้เยอะนะฮะ พัดลมครับวันนี้เราจะใช้อยู่ สี่ ตัวนะฮะจะใช้ไม่ได้หมด เพราะว่า ส่วนของ ซี พี ยู cooler นะครับต้องจำเป็นต้องใช้ สอง ช่องการใช้งาน แล้วตัวหม้อน้ำเนี่ยมันจะมีหัวท้ายที่ยื่นออกมานะครับทำให้ติดตั้งพัดลมเพิ่มไม่ได้นะฮะก็ สละไปครับ จะใช้อยู่ สี่ ตัวด้วยกันแถบด้านหน้านะครับ ส่วนแพ็คหลังนี่ก็จะติดตั้งหม้อน้ำ อีกส่วนหนึ่งครับที่ข้ามไป สอง อย่าง ต้อง สอง ส่วนสินะ ก็มี power supply นะครับ เดี๋ยวจะติดตั้งแล้วก็ เอส เอส ดี ติดตั้งไว้หลังบอร์ดนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ใช้แผงด้านหน้าเลย โอเค เดี๋ยวเราติดตั้งส่วนของ เอส เอส ดี ก่อน ต่อมาครับ power ก็ มันติดตั้งง่ายอยู่แล้วนะ ยัดไปด้านล่างก่อน พร้อมขันน็อต ปึ๊บ โอเคมันจะมีตัวล็อกของมันอยู่นะว่าเราใช้ power ระดับไหน เสร็จแล้วทีนี้พัดลมเราก็เรียบร้อยต่อมาเราต้องติดตั้งตัวส่วนของหม้อน้ำก่อนนะครับ นี่การ์ดจอเราหลบอยู่ข้างในเลย ตัวนี้อาจจะไม่ได้ติดตั้งให้ดูนะฮะเดี๋ยวเราแยกวางไว้ข้างนอกก่อน นี่ฮะอย่างที่บอกไว้นะครับเพราะว่าส่วนของหม้อน้ำเนี่ยมันจะมีส่วนหัวกับส่วนท้ายที่เกยมานะครับทำให้ติดตั้งพัดลมไม่ได้ นะครับจะไม่ได้ขนาด ต่อมาเดี๋ยวเราใส่ ซี พี ยู แล้วก็ วางบล็อกน้ำกัน พอติดซิงค์แล้วก็ หน้าตาจะประมาณนี้ ต้องบอกว่าของที่เราเอามาเยอะแยะเนี่ยอาจจะใช้ไม่หมดนะครับ เพราะเหลือส่วนของพัดลม ด้านหน้าฝั่งนี้ที่จะติดให้ดูนะฮะเดี๋ยวเรามาติดตั้งกัน นี่ฮะ ก็อย่างที่บอกไว้ตัวนี้เนี่ยเวลาเราติดตั้งเราก็ เอามันมา ติดตั้งได้เลยนะ โดยที่ไม่ต้องไปติดตั้งเพจก่อนแล้วค่อยติดตั้งตัวพัดลม ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับเหมือนเดิมครับ เราจะมาพูดถึงภาพรวมทั้งหมดในเรื่องของตัวเคสดีไซน์ต่างๆเนี่ย ก็ถือว่าทำออกมาได้เขาเรียกว่ารองรับการใช้งานได้หลายรูปแบบ ดี ไอ วาย การติดตั้งพัดลมต่างๆรวมถึงหม้อน้ำส่วนนู้นส่วนนี้โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยรวมถึงการใช้งานกับโต๊ะคอมของเรานะครับว่าเพื่อนๆชอบแบบฝั่งซ้ายมือ ฝั่งขวามือก็สามารถเลือกใช้งานได้ทั้งสองฝั่ง ส่วนของการติดตั้งพัดลมถือว่าเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับก็ทั้งด้านบนด้านล่างด้านข้างด้านหน้าด้านหลังโอ้ครบนะฮะ ส่วนการติดตั้งเมนบอร์ดก็ถือว่าง่ายนะครับสามารถถอดเปลี่ยนได้ แล้วก็สามารถติดตั้งส่วนของ เอส เอส ดี Hard Disk ได้ภายใต้เมนบอร์ดเลย นะครับ ส่วนของเรื่องการเก็บสายแน่นอนว่ามันอยู่ชั้นล่างนะแบ่งเป็นสองชั้นชั้นล่างเนี่ยสามารถเก็บในส่วนของสายของ power supply สายของการเชื่อมต่อพัดลม connector ต่างๆเพราะแน่นอนว่าติดตั้งพัดลมเยอะแยะก็ต้องมีส่วนของสายไฟที่เยอะพอสมควร ก็ติดตั้งเก็บด้านล่างได้ทั้งหมดนะฮะ มีอะไรอีกล่ะ อ้ออีกส่วนหนึ่งนะครับที่เห็นว่ามันจะเป็น ขัดนิดนึงนะครับในเรื่องของการใช้งานคือถ้าด้านบนเนี่ยเราติดตั้งพัดลมเยอะแน่นอนว่าสายของพัดลมเนี่ยจะมีถึงแปดเส้นด้วยกัน รกแน่นอนครับถ้าเพื่อนๆเก็บสายไม่ดีแต่ส่วนนี้มันมีทางแก้คือ ส่วนของการใช้งานการเก็บสายเนี่ยเราก็หาวิธีครับ ลอดการเก็บสายมาเขาจะมีหมุดของเขาอยู่ด้านหน้านะครับก็เป็นพวกแบบ รูน็อตต่างๆก็สามารถใช้งานร่วมกันได้นะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเก็บสายจริงๆแล้วแบบเรียบเนียนกริบเลยนะครับในปัจจุบันก็มีคนที่ทำพวกสายไฟต่างๆนะครับหรือว่าจะลองซื้อมาลองใช้เองก็ได้ นะฮะเป็นการเพิ่มสายไฟให้ยาวขึ้นของพัดลมสามพินนะฮะก็ประมาณนี้ครับกับเคสของ Core X เก้า จาก Thermaltake พี่ใหญ่ตระกูล Core X Series สามารถต่อได้สองชั้นครับอย่าลืม สำหรับใครที่ใช้แค่นี้ไม่พอแต่สำหรับตัวนี้พอแล้วล่ะเพราะว่าถือว่าใหญ่แล้ว ใครต้องการติดตั้งชุดน้ำใหญ่ๆเลยก็ซื้ออีกชั้นหนึ่งมานะครับ ราคาตัวนี้อยู่ราวๆ สี่พัน ปลายๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานแล้วเคส ที่ไม่ต้องการความสูงมากนะครับชอบแบบแนวนอนนะครับก็ซื้อมาใช้งานกันได้ครับอีกนิดนึงครับตัวนี้ ทาง Thermaltake เคยกระซิบบอกมาว่าในปัจจุบันครับการ์ดจอของเราไม่ว่าจะติดตั้งหนึ่งตัวหรือสองตัวแน่นอนครับมันเกิดน้ำหนัก โดยตัวนี้ครับออกแบบมันเป็นแนวนอนเพื่อลดการหน่วงหรือว่า ทำให้การ์ดเอียงได้นั่นเองนะฮะโอเคสำหรับผมและทีมงาน CompleteTV นะครับต้องขอขอบคุณทาง Thermaltake ครับที่มอบเคสตัวนี้มาให้ทำการรีวิวนะฮะรวมถึงพัดลมหม้อน้ำต่างๆชุดน้ำและ Gigabyte ครับขอบคุณด้วยครับที่เอาเมนบอร์ดมาให้เราทำการทดสอบแล้วก็เอามาติดตั้งโชว์ในวันนี้นะครับแล้วก็ เอ อาร์ ซี ครับ เอส เอส ดี เอ เอ็ม ดี จาก เอ อาร์ ซี ครับก็ขอขอบคุณด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ครับผมและทีมงาน CompleteTV ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่กับการรีวิวพรีวิวคลิปหน้า สวัสดีครับ
And they said it, said it was wrong.